สวัสดีค่ะ พามาชมชุดโต๊ะไม้กันนะคะ ตัวนี้เป็นพื้นไม้นะคะ ส่วนขาเก้าอี้จะเป็นขาเหล็กค่ะ มาในแบบขนาดชุดเล็กนะคะ พร้อมด้วยเก้าอี้พนักพิงค่ะ ครบเซตนะคะ ตามด้วยชุดขนาด1เมตร20เซนค่ะ เก้าอี้พนักพิงเช่นกันนะคะ โต๊ะเป็นขาไม้นะคะ พื้นไม้นะคะ ส่วนเก้าอี้จะเป็นขาเหล็กค่ะ ของเรามีทั้งงานไม้งานเหล็กนะคะ ถ้าชอบแบบไหนก็แวะชมเพิ่มเติมแบบของเราได้ที่เพจของอยุธยาโต๊ะไม้นะคะ ติดต่อสอบถามสั่งซื้อกันได้เลยค่ะ ฝากผลงานเช่นเคยนะคะ ของอยุธยาโต๊ะไม้ค่ะ ติดต่อสอบถามสั่งซื้อก็ 0898074576 นะคะ ขอบคุณมากค่ะ